สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ และร้าน แปดสิบเอ็ด Auto พิษณุโลกนะครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กับรถ CF-MOTO นะครับ หกห้าศูนย์ MT ซึ่งเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเจ้า CF-Moto หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ซึ่งทางแบรนด์ CF-MoTO นั้นเนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ ที่ทางกลุ่มคนจีนเนี่ยจะรู้จักเป็นอย่างดี และเป็นแบรนด์ที่ผลิตอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับหลายชิ้นส่วนให้กับแบรนด์ใหญ่ๆ อีกหลายแบรนด์นะครับ แล้วก็ในทางยุโรปก็จะรู้จักกับ CF-MoTO เนี่ยในทางรถ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ เอ ที วี ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าทาง CF-MoTO นั้นเพิ่งจะเริ่มพัฒนาในรูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้า หกห้าศูนย์ MT นะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งในรุ่นแรกๆนะครับที่ทาง CF-MoTO ทำเป็นรถมอเตอร์ไซค์ออกมา ก็จะเป็นรถ สไตล์ Adventure Touring นะครับ ให้ความคล่องตัวในการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับ เป็น ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยใช้เครื่องยนต์อยู่ที่ขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงนะครับ สี่ จังหวะ แปด วาล์ว ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด ระบบเกียร์แบบ หก สปีด และตัวนี้นะครับเจ้า CF-MoTO หกห้าศูนย์ MT นะครับ สามารถทำกำลังแรงม้าเนี่ยสูงสุดได้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ และก็มีแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ที่รอบเครื่องยนต์ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับถือว่าในเรื่องของตัว torque แรงบิดนะครับของเจ้า CF-MoTO หกห้าศูนย์ MT เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ มีการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ ไม่ได้มีแรงกระชากที่เกินไปนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะครับสามารถทำ top speed เนี่ยได้สูงสุดเนี่ยถึงอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็เป็นการตอบสนองที่เร็วและแรงนะครับ แล้วก็ทำให้ทุกจังหวะในการบิดคันเร่งนะครับ สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ พร้อมอัตราการเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยที่ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ กับรถรุ่นนี้ ส่วนตัวระบบช่วงล่างนะครับ ก็เรามาดูในเรื่องของอตัวโช้คด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวโช้คหน้าก็ให้เป็นโช้คหน้า upside down หัวกลับสีทองมานั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้สามารถปรับระยะ preload ได้นะครับ จากการขันด้านบนตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านบนนะครับ ก็ทำการขันตัวนี้นะครับ ปรับทั้งสองข้างนะครับ ให้เท่ากันก็เป็นการปรับของตัวโช้คในส่วนโช้คหน้านะครับ ส่วนระบบเบรกนะครับ เบรกด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ให้เป็นเบรกหน้าแบบดิสเบรกคู่นะครับ มาทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มเบรกมา ก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับ ก็ช่วยป้องกันล้อล็อกนะนั่นเอง ครับส่วนด้านหลังเรามาดูในส่วนของตัวโช้คด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแบบสปริงเดี่ยวนะครับ ก็ตัวโช้คเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว CF-MOTO อีก ของตัว หกห้าศูนย์ MT อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือโช้คเนี่ยจะอยู่มาเยื้องอยู่ทางฝั่งขวามากกว่า ไม่ได้อยู่ตรงกลางเหมือนรถรุ่นอื่นๆ หลายๆแบรนด์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คเนี่ยสามารถปรับในเรื่องของอตัว rebound นะครับ แล้วก็ปรับค่าอ่อนแข็งของสปริง โดยการปรับตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นปรับ rebound ตัวนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเบรกด้านหลังเนี่ย ตัวนี้ก็ให้เป็นดิสเบรกเดี่ยวด้านหลังนะครับ พร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส เช่นกัน ก็ถือว่าของที่เขาให้มานะครับ กับช่วงล่างเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ ส่วนตัวถังน้ำมันนะครับ ด้านบน ตัวนี้ออกแบบมาให้มีความกระชับกับช่วงขาพอดีนะครับ เวลาขับขี่นะครับ แล้วก็มีความจุเนี่ยขนาดอยู่ที่ สิบแปด ลิตรด้วยกันนะครับ สามารถขับขี่ทางไกลๆได้สบายนะครับ ตัวนี้แล้วก็เบาะนั่งเนี่ยยังเป็นเบาะนั่งแบบตอนเดียวนะครับ ก็จะแบ่งแยกระหว่างคนซ้อนกับคนขี่นะครับ ก็เบาะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็นุ่มนะครับ ขับขี่ ทางไกลตัวนี้หายห่วงนะครับ แล้วก็ไม่เมื่อยนะครับ เวลาขับขี่ ในส่วนของอช่วงหน้านะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ ให้เป็นเรือนไมล์แบบ Full แอล ซี ดี นะครับ ก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ บอกรอบของตัวเครื่องยนต์นะครับ ด้านนี้นะครับ เราก็จะมีบอกในเรื่องของตัวความเร็วนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งเกียร์จับทิศระยะทางต่างๆนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ รวมถึงน้ำมันคงเหลือในถังด้วยนะครับ ก็ถือว่าบอกในเรื่องของข้อมูลที่จำเป็นต่อการขับขี่เนี่ยได้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ด้านนี้ก็สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า หกห้าศูนย์ MT นะครับ ก็คือตัวชิวด้านหน้าเขานะครับ ตัวนี้จะให้เป็นชิวใสขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้โดยการเราขันตัวนี้นะครับ ทั้งสองข้างแล้วก็ปรับดึงขึ้นมาข้างบนได้เลยนะครับ หรือจะเลื่อนลงไปข้างล่างก็ได้ นะครับ ส่วน ด้านประกับ นะครับ ด้านตัวแฮนด์นะครับ ก็ให้เป็นแฮนด์บาร์แล้วก็ประกับเนี่ยด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ปรับโหมดนะครับ ก็จะมี โหมด touring นะครับ กับโหมดโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ แต่รถตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟขอทางนะครับ แล้วก็ ตัว ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีตัว การ์ดแฮนด์มานะครับ พร้อมกับตัวเบรกเนี่ยที่สามารถปรับระ ปรับระดับเบรกได้นะครับ ตัวนี้ปรับระยะมือเบรกมือมือคลัตช์ได้ ส่วนด้านขวานะครับ ด้านขวาตัวนี้ก็เป็น ตัว off run นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะครับ แค่สองปุ่มนะครับ แล้วก็ตัวมือเบรกของตัวนี้นะครับของ หกห้าศูนย์ เอ็ม ที ก็สามารถปรับ ระดับได้เช่นกันนะครับ โดยการหมุนตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถปรับได้ง่าย ๆนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อใส่ของแต่งก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะให้มาได้ครบนะครับ ส่วนไฟด้านหน้านะครับของตัวรถนะครับ ระบบไฟส่องสว่างเนี่ย ก็ไฟหน้าจะให้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มานะครับ ที่มีไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็จะมีไฟเป็นไฟดวงโปรเจคเตอร์นะครับ อยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับ คอยส่องสว่าง ก็มองเห็นนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ย ค่อนข้างที่จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตัว fairing ด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะแยกออกมาจากตัวไฟหน้านะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวไฟท้ายด้านหลังเนี่ย ก็จะให้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เช่นกัน นะครับ ตัวไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ที่อาจจะให้โคมตัวไฟท้ายเนี่ยเป็นสี smoke นะครับ ก็จะดูออกคล้ายๆเหมือนของแต่งนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ครับแล้วก็ที่เห็นนะครับสิ่ง ต่างๆที่เขาให้ให้มาเนี่ยสำหรับเจ้า CF-MOTO นะครับในเรื่องของตัว Crash Bar นะครับตัว Crash Bar ตัวนี้ก็ให้ติดรถมาตั้งแต่ออกรถไปเลยนะครับ ก็ออกมาจากโรงงานก็จะได้เป็นรถสภาพนี้มาเลยนะครับ ตัว Crash Bar เนี่ยซึ่งสามารถใช้งานนะครับได้จริงนะครับ ป้องกันการล้มป้องกันเครื่องยนต์นะครับ การการการกระแทกได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอ่านอกจาก crash bar แล้วนะครับ ยังจะให้มี rack ท้ายและกล่องใส่สัมภาระนะครับ อีกสองใบนะครับ ด้านหลังครับ ก็ตัวนี้ สามารถเปิดนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เปิดตัวปี๊บขึ้นมาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถ จุของได้เยอะนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวปี๊บเมื่อเราสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถขันน็อตตัวนี้นะครับสองตัวแล้วก็หมุนตัวนี้ออกเพื่อเอาปี๊บออกได้เลยนะครับ ง่ายๆ สะดวกสบายกับผู้ขับขี่นั่นเอง ครับแล้วก็ที่เราเห็นนะครับ ก็มันจะมีเปิดตัวออกมาสำหรับเจ้า CF-MOTO รุ่นนี้นะครับ ทั้งสองสีนะครับ ก็จะมีเป็นสีขาวนะครับหนึ่งสีและอีกสีหนึ่งก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง ครับแล้วก็เรามาพูดในถึงเรื่องของราคานะครับ ซึ่งตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กับราคาขายเนี่ยเพียงแค่ สองแส หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เราได้รถ อ่า Adventure Touring นะครับ หกร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยไปขี่ได้หล่อๆสบายๆเลยนะครับ พร้อมกับ กระเป๋าข้างอีกสองใบนะครับ ซึ่งไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมที่ไหนนะครับ เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มเกินคุ้มกันเลยครับ กับตัวราคารถเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ส่วนโปรโมชั่นอื่นๆ หรือตัว gift voucher ต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook แปดสิบเอ็ด Auto ของเราก็ได้นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ และเบอร์โทรฝ่ายขายทางร้านเรานะครับ ตามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ส่วนคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ